ความล้มเหลวและความสำเร็จ เป็นเพียงคนละด้านของเหรียญอันเดียวกัน ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านสู่การแบ่งปันจากช่องครูเก๋สเตชัน วันนี้มีเรื่องราวในการสร้างแรงบันดาลใจ และเตือนใจทุกคนถึงเรื่องของความล้มเหลว ที่มันเป็นเพียงแค่บทเรียน แต่ความสำเร็จต่างหากที่มันเป็นรางวัลของชีวิต ในชีวิตของเราทุกคน ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ บางครั้งมันอาจจะมาในรูปแบบของการสอบตก มาในรูปแบบของการถูกปฏิเสธ มาในรูปแบบของการตกงาน หรือมาในรูปแบบของการสูญเสียบางอย่างในชีวิต แต่นั่นมันไม่ได้หมายความว่า คุณได้ล้มเหลวในชีวิตทั้งหมดแล้ว มันก็เป็นเพียงแค่บทเรียนหนึ่งในเรื่องราวชีวิตทั้งหมดของคุณก็เท่านั้นเอง คุณลองนึกถึงโทมัสเอดิสัน ชายผู้ประดิษฐ์หลอดไฟ เขาเคยพูดเอาไว้ว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลว 10,000 ครั้ง แต่ฉันค้นพบวิธีที่ไม่ได้ผล 10,000 วิธีต่างหากล่ะ ความคิดนี้เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการมองความล้มเหลวให้เป็นบทเรียน ทุกครั้งที่หลอดไฟของเขาไม่สว่างขึ้น เขาเรียนรู้และปรับปรุงมัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาสามารถสร้างสิ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปตลอดกาล และถ้าคุณเองประสบกับความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ถ้ามันยังไม่ถึง10,000 ครั้ง เท่ากับโทมัสเอดิสันแล้วล่ะก็ คุณยังโชคดีกว่าเขามากนะคะ และถ้าเรื่องราวของเอดิสันยังไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ คุณเคยได้ฟังเรื่องราวของ J.K. Rowling ไหมคะ J.K. Rowling เขาก็เป็นคนหนึ่งที่ล้มเหลวก่อน แล้วเขาค่อยก้าวสู่ความสำเร็จระดับโลก ตัวอย่างที่น่าประทับใจนี้ มันทำให้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันค่ะ J.K. Rowling เป็นผู้เขียนซีรีส์ Harry Potter ที่เราก็รู้จักกันดี ก่อนที่เธอจะประสบความสำเร็จระดับโลก เธอต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุดของชีวิต เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ไม่มีงานทำ และต้องพึ่งพาสวัสดิการจากรัฐบาล โรลลิงเขาได้ใช้เวลาในช่วงว่างๆ ในร้านกาแฟเล็กๆ นั่งเขียนต้นฉบับของเธอบนกระดาษ ซึ่งก็เป็นกระดาษธรรมดาธรรมดา ไม่ได้มีเงินมาซื้อเครื่องพิมพ์อะไรใดๆค่ะ เพราะเธอไม่มีเงินซื้อกระดาษดีๆ แต่เธอก็ไม่เคยหยุดที่จะเชื่อมั่นในเรื่องราวของตัวเอง เธอไม่เคยหยุดว่าเรื่องราวของเธอจะต้องสำเร็จได้ในสักวัน แม้กระทั่งตอนที่เธอนำต้นฉบับแรกของแฮร์รี่พอตเตอร์เอาไปยื่นต่อสำนักพิมพ์ สิ่งที่เธอได้รับคือการปฏิเสธค่ะ สำนักพิมพ์ไม่ใยดีกับต้นฉบับแฮร์รี่พอตเตอร์ของเธอ เธอถูกปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า คุณรู้ไหมคะ เธอถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์ทั้งหมด 12 แห่ง แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ ถ้าเป็นบางคนอาจจะท้อแท้และก็ยอมทิ้งต้นฉบับนั้นไปตั้งแต่โดนปฏิเสธครั้งที่2หรือครั้งที่3ไปแล้วใช่ไหมคะ สุดท้ายแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้รับการตอบรับ และมีสำนักพิมพ์ที่ยินดีที่จะทำต้นฉบับนั้นให้กับเธอ และตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ จนกลายเป็นซีรีส์ที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ และนั่นแหละค่ะ จากความพยายามไม่ยอมแพ้ของเธอ มันได้เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ความสำเร็จย่อมเป็นรางวัลที่คุ้มค่าเสมอ เมื่อพูดถึงเรื่องความสำเร็จ มันไม่ได้มาเพราะว่าโชคช่วย แต่คุณจะเห็นแล้วว่าจาก2ตัวอย่างที่ครูเก๋ได้พูดไป มันเป็นผลมาจากความพยายาม มันมาจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด มันมาจากความมุ่งมั่นที่ไม่เคยหมดสิ้น มันมาจากการประสบความสำเร็จที่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เจอปัญหา แต่มันหมายความว่าคุณได้สร้างทักษะ คุณได้สร้างความเข้มแข็ง และคุณแข็งแกร่งขึ้นมาจากภายใน จากที่คุณโดนปฏิเสธ จากที่คุณเจอปัญหา มันทำให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง ยังมีเรื่องราวของอีกคนหนึ่ง นั่นก็คือไมเคิล จอร์แดน เขาเป็นนักบาสเกตบอลระดับโลก เขาเคยถูกตัดออกจากทีมบาสเกตบอลของโรงเรียนในตอนที่เป็นเด็กๆ แต่นั่นไม่ได้หยุดยั้งเขา ถ้าเขายอมถอดใจที่จะไม่เล่นบาสอีกตลอดชีวิต เพราะเพียงแค่โดนตัดออกจากทีมของโรงเรียนแล้วก็ เราก็คงไม่รู้จักไมเคิล จอร์แดน ในฐานะนักบาสเกตบอลระดับโลก เมื่อเขาได้ก้าวเข้าสู่วงการบาสเกตบอล เขาฝึกฝนอย่างหนัก เขารู้แล้วว่าเขาเคยผิดพลาดตอนสมัยเรียน เขาจะไม่ยอมให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีก เขาพัฒนาตนเอง เขาฝึกซ้อม จนในที่สุด เขาได้กลายเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ บทเรียนที่คุณได้เรียนรู้จากบุคคลที่ครูเก๋ได้ให้แรงบันดาลใจคุณไป มันประกอบไปด้วยสิ่งดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่1 ความล้มเหลวคือครูที่ยิ่งใหญ่ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการเติบโต ข้อที่2 ความสำเร็จไม่ใช่โชคดีหรือโชคช่วยใดๆ มันเป็นผลมาจากการเรียนรู้อย่างหนัก มันเป็นผลมาจากความพยายาม มันเป็นผลมาจากตัวของคุณเองล้วนๆค่ะ ข้อที่3 อย่ายอมแพ้ในตัวเอง แม้ในช่วงเวลาชีวิตที่มืดมนที่สุด คุณต้องเชื่อว่ามีแสงสว่างอยู่ข้างหน้า คุณต้องเชื่อในศักยภาพภายในของตัวคุณ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง แม้ในวันที่ไม่มีใครเชื่อในตัวคุณ ลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่คุณทำได้ และนั่นล่ะค่ะ ความไม่ยอมแพ้ของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ความล้มเหลวและความสำเร็จ มันก็เป็นเหมือนกับเหรียญที่มันอยู่คนละด้านเท่านั้นเอง ความล้มเหลวมันสอนให้คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้น ในขณะที่ความสำเร็จมันคือรางวัลที่จะทำให้คุณได้รับ และคุณจะภาคภูมิใจจากความพยายามและความอดทนของตัวของคุณเอง ถ้าตอนนี้คุณกำลังเผชิญกับความล้มเหลว คุณกำลังท้อแท้ คุณกำลังเครียด คุณอาจจะมีปัญหาในชีวิตบางอย่างที่ครูเก๋ก็อาจไม่สามารถล่วงรู้ได้ แต่ครูเก๋เชื่อแน่ว่า ครูเก๋อยากให้คุณมองว่านั่นมันเป็นโอกาส ชีวิตกำลังส่งบางอย่างมาให้คุณได้เรียนรู้ ชีวิตต้องการที่จะให้คุณเติบโต และเมื่อวันที่คุณได้ผ่านจากจุดตรงนี้ไปได้ อย่าลืมว่าคุณเก่งแค่ไหน คุณเป็นคนหนึ่งที่จะทำให้ตัวคุณเองผ่านไปได้นะคะ อย่ามัวแต่มานั่งเครียด อย่ามัวแต่ท้อ อย่ามัวแต่รู้สึกว่าปัญหานี้มันใหญ่เกินไป คุณต้องผ่านมันไปให้ได้ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง ครูเก๋เป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจให้คุณอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชมและก็รับฟังเรื่องราวที่ครูเก๋ได้แบ่งปันในวันนี้ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดติดตาม และครูเก๋จะนำเรื่องราวเหล่านี้มาแบ่งปันให้กับคุณอีกในครั้งต่อไป คุณสามารถกดแชร์ให้กับคุณที่คุณรักได้ และเรามาติดตามพบกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ